สวัสดีค่ะเด็กๆ 5 วันหรรษาสัปดาห์ที่ 12 หน่วยผลไม้ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับผลไม้ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย มีวิตามิน มีแร่ธาตุต่างๆนะคะ ผลไม้มีรสชาติแตกต่างกันไป และมีลักษณะเฉพาะของตัวเอง ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ หน่วยผลไม้แสนอร่อย เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 1. รู้จักผลไม้นานาชนิด 2. รู้จักลักษณะของผลไม้ชนิดต่างๆ 3. รู้จักส่วนประกอบแล้วก็การชิมผลไม้แสนอร่อย 4. ประโยชน์และโทษของผลไม้ 5. การถนอมอาหารและการแปรรูปผลไม้ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ วันที่ 1 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับผลไม้นานาชนิด คุณครูมีคำคล้องจองจ้ำจี้ผลไม้นะคะ มาให้เด็กๆท่องค่ะ เดี๋ยวเด็กๆท่องตามคุณครูก่อนนะคะ จ้ำจี้ผลไม้ แตงไทย แตงกวา ขนุนน้อยหน่า พุทรามังคุด ละมุดลำไย มะเฟือง มะไฟ มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ฟักแฟง แตงโม ชัยโยโหฮิว ค่ะ เด็กๆลองท่องกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคราวนี้คุณครูมีเพลงนะคะ มาให้เด็กๆฟังและก็ร้องตามค่ะ เป็นเพลงจ้ำจี้ผลไม้ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
บทร้องเล่นจ้ำจี้ผลไม้ ร้องโดย นัทนัชชา นำเจริญสมบัติ
จำจี้ผลไม้แตงไทยแตงกวาขนุนน้อยนาพุทรามังคุด ละมุดลำไย มะเฟืองมะไฟ มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิว จำจี้ผลไม้แตงไทยแตงกวาขนุนน้อยนาพุทรามังคุด ละมุดลำไย มะเฟืองมะไฟ มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโม ชัยโยโหหิว
เด็กๆมาลองเล่นปริศนาคำทายผลไม้กันดูนะคะ ทายซิว่าผลไม้ที่คุณครูพูดในอะไรเอ่ยนี้ เป็นผลไม้ชนิดไหนกันค่ะ อะไรเอ่ย ลำต้นอ้วนใหญ่ มีใบสีเขียว ออกผลครั้งเดียว เป็นเครือเป็นหวี ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คิดออกหรือยังคะ คำตอบก็คือ กล้วยนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ ข้อต่อมาค่ะ อะไรเอ่ย สีเขียวกลมๆ ข้างในน่าชม สีแดงสดใส มีเมล็ดสีดำเล็กๆ เมื่อเด็กกินแล้วชื่นใจ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดออกไหมคะ ในภาพนี้ก็มีนะ ปิ๊งปอง ปิ๊งปอง เฉลยค่ะ ก็คือแตงโมนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ ข้อต่อมาค่ะ อะไรเอ่ย ผลสุกสีเหลือง มีรสหวานหวาน ผลดิบสีเขียว มีรสเปรี้ยวๆ กินกับน้ำปลาหวาน ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อะไรเอ่ย เด็กๆเคยทานไหมคะ ผลไม้อะไรที่เราทานกับน้ำปลาหวาน ปิ๊งปอง ปิ๊งปอง คำตอบก็คือ มะม่วงนั่นเองค่ะ ถูกไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองเลย ข้อต่อมาค่ะ อะไรเอ่ย ผลรูปยาว เปลือกบางสีเขียว ผลสุกเต็มที่ ผิวสีส้มแดง ผลแก่ใช้ทำส้มตำ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อะไรเอ่ย คิดออกกันไหมคะ อะไรที่ใช้ทำส้มตำ ลูกอะไรนะ ปิ๊งปอง ปิ๊งปอง คำตอบก็คือ มะละกอนั่นเองค่ะ ตอบถูกกันไหมคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ อะไรเอ่ย ผลกลมมีหนาม สุกห่ามสีเหลือง มีขายทั่วเมือง กลิ่นหอมน่ากิน ติ๊กตอก ติ๊กตอก เด็กๆทราบไหมคะ อะไรหน้าผลไม้ที่มีหนามแหลม ปิ๊งปอง ปิ๊งปอง คำตอบก็คือ ทุเรียนนั่นเองค่ะ ทุเรียนมีเปลือกข้างนอกนะคะ ที่มีหนามแหลม เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ วันที่2ลักษณะของผลไม้ต่างๆ ในวันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของผลไม้ มาดูภาพแรกค่ะแตงโม เป็นแตงโมเหมือนกันแต่มีรูปทรงต่างกัน แตงโมสองลูกนี้นะคะ ลูกข้างหน้าเป็นทรงกลม ลูกข้างหลังเป็นทรงรี แต่เป็นแตงโมที่มีเนื้อสีแดงเหมือนกันเลยนะคะ ต่อมาค่ะ มีลักษณะผิวเรียบหรือผิวขรุขระ ภาพข้างหน้าก็คือมะปรางค่ะ เป็นผลไม้ที่มีผิวเรียบนะคะ มีสีเหลือง มีลักษณะคล้ายๆไข่เลยค่ะ แล้วก็ข้างหลังชื่อว่าน้อยหน่าค่ะ จะมีผิวขรุขระเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะคะ เป็นผลไม้ที่ต้องรับประทานผลสุกค่ะ ทานดิบไม่ได้นะคะ ต่อมาค่ะ มีลักษณะมีขน มีขนก็คือเงาะนั่นเองค่ะ เงาะจะมีลักษณะข้างนอกเป็นขนนะคะ แต่ลูกจะเป็นสีแดง เนื้อข้างในจะเป็นสีขาว มีรสชาติหวานค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ผิวมีลักษณะเป็นหนามแหลมค่ะ ก็คือทุเรียนนั่นเอง มีหนามแหลมอีกชนิดหนึ่งคล้ายๆกันก็จะเป็นขนุนค่ะ แต่หนามของขนุนจะเป็นหนามที่เล็กๆหน่อยนะคะ เวลาเด็กๆจะจับต้องระมัดระวังนะคะ เพราะหนามอาจจะทิ่มมือเราได้ค่ะ แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งก็คือผลไม้มีสีที่แตกต่างกัน เด็กๆดูองุ่นนะคะ เป็นองุ่นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนละสายพันธุ์ทำให้มีสีไม่เหมือนกัน ลักษณะขององุ่นก็จะเป็นพวงๆค่ะ หนึ่งพวงมีหลายลูก ผลไม้บางลูกนะคะ ก็จะมีผลเดียว แต่ผลไม้บางชนิดก็จะเป็นพวงแบบนี้นะคะ เช่นองุ่นหรือลำไยค่ะ อีกอย่างที่แตกต่างกันก็คือ มีสีที่แตกต่างกันค่ะ ผลไม้แต่ละชนิดมีลักษณะเฉพาะตัว สตรอเบอรี่สีแดง ส้มสีส้ม ลูกเบอร์รี่เป็นสีดำนะคะ องุ่นมีทั้งสีม่วง สีเขียว สีแดงนะคะ กล้วยสีเหลือง แอปเปิลบางชนิดเป็นสีแดง บางชนิดเป็นสีเขียวค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือมีขนาดที่แตกต่างกัน ผลไม้บางชนิดลูกใหญ่ บางชนิดลูกเล็กนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันค่ะ ผลไม้เมื่อเติบโตจนสุกงอมจะมีลักษณะที่แตกต่างไปจากเดิมค่ะ ก็คือเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลือง มีกลิ่นหอม บางชนิดกินได้ทั้งกินสุกและก็กินดิบนะคะ กินสุกก็จะมีรสหวาน กินดิบก็จะมีรสเปรี้ยว ตัวอย่างเช่นกล้วยค่ะ แต่กล้วยจะไม่ได้มีรสเปรี้ยวนะคะ จะมีรสฝาดถ้าเป็นลูกดิบ แต่ถ้าผลสุกก็จะมีสีเหลืองหอมหวาน หรือ ลูกดิบของมะม่วงจะเป็นสีเขียวมีรสเปรี้ยว แต่ลูกสุกจะเป็นสีเหลืองมีรสหวาน บางครั้งบางชนิดอาจจะมีรสเปรี้ยวผสมอยู่นิดหน่อย วันที่ 3 ส่วนประกอบของผลไม้ วันนี้นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างทุเรียนนะคะ มาดูส่วนแรกค่ะ ส่วนประกอบของผลไม้ อย่างแรกก็คือขั้วค่ะ จะเป็นก้านที่อยู่ด้านหัวของผลไม้ ทำให้เราสามารถหยิบจับผลไม้ได้ถนัดขึ้นค่ะ ส่วนที่2ก็คือเนื้อค่ะ เป็นส่วนที่ใช้บริโภครับประทาน อาจจะมีรสหวานหรือรสเปรี้ยว แต่ถ้าทุเรียนนี้นะคะก็จะมีรสหวาน ส่วนที่3ก็คือเมล็ดค่ะ เมล็ดคือส่วนที่เราไม่รับประทานกันนะคะ แต่เราจะเก็บเมล็ดไว้ไปปลูกค่ะ เพื่อให้งอกใหม่เป็นต้นไม้ต้นใหม่นะคะ เมื่อเราเอาเมล็ดไปปลูกก็จะมีการเจริญเติบโตออกดอกออกผล วนเวียนเป็นผลไม้ให้เราทานได้เรื่อยๆค่ะ ส่วนที่4ก็คือเปลือก เปลือกคือส่วนที่ทำหน้าที่ห่อหุ้มเนื้อผลไม้ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงไปกัดกินได้ค่ะ วันที่ 3 ชิมผลไม้แสนอร่อย หากว่าเป็นช่วงเวลาปกติที่เด็กๆมาโรงเรียนได้นะคะ วันนี้เด็กๆจะได้ชิมผลไม้แสนอร่อยนานาชนิดเลยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการล้างผลไม้ก่อนรับประทานนะคะ เมื่อเด็กๆได้ผลไม้มาแล้ว เราจะไม่รับประทานเลยนะคะ เราควรจะนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ เมื่อเราล้างผลไม้เสร็จแล้ว เราก็จะนำมารับประทานค่ะ ผลไม้บางชนิดจะต้องใช้มีดหั่นนะคะ หรือบางชนิดก็ใช้มือนะคะ ฉีกแบ่งได้เลยค่ะ คุณครูนำภาพผลไม้ที่แบ่งครึ่งนะคะ มาให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ ภาพแรกค่ะ น้อยหน่า น้อยหน่าผิวขรุขระเต็มลูก พอเราใช้มือแบ่งนะคะ เด็กๆก็จะเห็นเมล็ดแล้วก็เนื้อข้างในค่ะ น้อยหน่าเป็นผลไม้ที่ต้องทานสุกนะคะ ถึงจะมีรสหวาน ต่อมาค่ะเป็นสตรอเบอรี่ เมื่อเราแบ่งครึ่งนะคะ เราก็จะเจอเนื้อข้างใน สตรอเบอรี่สามารถรับประทานได้หมดทั้งลูกเลยนะคะ เปลือกเป็นเปลือกชนิดบางๆ ไม่ต้องหั่นออกค่ะ ต่อมาค่ะส้มค่ะ ส้มเป็นผลสีส้มค่ะ มีเปลือกชั้นนอกนะคะ เวลารับประทานส้มเราจะต้องปอกเปลือกก่อน ไม่สามารถทานทั้งลูกได้ค่ะ ต่อมาเป็นสับปะรดค่ะ เวลาเราทานสับปะรดเราต้องปอกเปลือกก่อน แล้วก็ตัดใบด้านบนทิ้งด้วยนะคะ สับปะรดพอแบ่งครึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นข้างในจะเห็นตาชัดมากขึ้นค่ะ ต่อมาเป็นแอปเปิลค่ะ เด็กๆแบ่งครึ่งแอปเปิลก็จะเห็นเนื้อข้างในแล้วก็เมล็ดนะคะ อีกอย่างค่ะ ก็คือมะเฟือง อาจจะเป็นผลไม้ที่หาดูกันยากนะคะ มะเฟืองเป็นผลไม้เก่าแก่โบราณโบราณเลยค่ะ ในเมืองอาจจะไม่ค่อยมี มะเฟืองเมื่อเราหั่นมะเฟืองตามแนวขวาง เราก็จะเจอนะคะ ผลไม้มหัศจรรย์เป็นรูปดาวค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ มะเฟืองก็จะมีรสเปรี้ยว แต่ถ้าเราทานสุกก็จะมีรสหวาน สุดท้ายลูกแบบนี้สีชมพูชมพูก็คือแก้วมังกรค่ะ ข้างนอกผิวสวยมากเลยเป็นสีชมพู แล้วก็มีใบสีเขียวๆติดอยู่เล็กน้อย เหมือนลูกแก้วของมังกรเลย แต่พอเราผ่าครึ่งไปข้างใน จากเนื้อสีแดงๆข้างนอก ก็กลายเป็นเนื้อสีอะไรคะ สีขาว แล้วก็มีเม็ดดำๆอยู่ข้างในนะคะ แก้วมังกรนี่นะคะ เม็ดมันรับประทานได้เลยนะคะ ไม่ต้องคายเม็ดทิ้ง แต่มีผลไม้บางชนิดนะคะ เช่นน้อยหน่า เมื่อเด็กๆรับประทาน เด็กๆต้องระมัดระวัง อย่าให้ เมล็ดหลุดเข้าคอไปได้นะคะ ต้องคายออกมาค่ะ วันที่ 4 ประโยชน์และโทษของผลไม้ เดี๋ยวเราจะมาดูประโยชน์กันก่อนนะคะ ผลไม้มีดีต่อสุขภาพของเรา โดยรวมแล้วผลไม้ให้สารอาหาร ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน แร่ธาตุ ซึ่งมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย ผลไม้ยังช่วยในการป้องกันโรคบางชนิด อย่างเช่น ถ้าเด็กๆรับประทานผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆ เช่นส้มหรือมะนาว ก็จะช่วยป้องกันโรคลักกระปิดลักกระเปิด หรือว่าโรคเลือดออกตามไรฟันนั่นเองค่ะ และมีผลไม้บางชนิดนะคะ ที่จะช่วยในการขับถ่าย ไม่ทำให้ท้องผูก เช่นมะละกอหรือส้มค่ะ แล้วเราก็มาดูโทษของผลไม้กันนะคะ ผลไม้ที่เรารับประทานสุกเราก็ควรจะรับประทานสุกกำลังพอดี ไม่ควรปล่อยให้ผลไม้เละนะคะ หรือว่าสุกจนเกินไป อาจจะทำให้เกิดประโยชน์น้อยลง และอาจจะทำให้ท้องเสียได้ค่ะ รวมถึงการที่เด็กๆรับประทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว หรือผลไม้ดองก็อาจจะทำให้ท้องเสียได้ ก่อนรับประทานผลไม้นะคะ เด็กๆต้องสังเกตให้ดีว่าผลไม้นั้นผิวสดไม่เหี่ยวนะคะ ไม่มีรอยช้ำ หรือมีแมลงเจาะกัดกินนะคะ ที่สำคัญเด็กๆต้องล้างก่อนรับประทานเสมอนะคะ เพราะบางครั้งเพื่อให้ได้ผลิตผลที่ดี ชาวสวนบางคนอาจจะใช้สารเคมีหรือว่ายาฆ่าแมลง ซึ่งก็จะทำให้มีสารพิษตกค้างในผลไม้นั้นได้ค่ะ เมื่อเรากินเข้าไปก็จะเกิดอันตราย เราจึงต้องล้างผลไม้ก่อนทุกครั้งนะคะ การรับประทานผลไม้เราควรรับประทานแต่พอดี ไม่ทานมากเกินไปนะคะ เพราะอาจจะเกิดโทษแก่ร่างกาย อย่างเช่นเด็กผู้ชายคนนี้ทานลำไยเยอะเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดอาการร้อนใน อาการร้อนในคืออาการแบบไหน ก็คืออาการมีตุ่มอยู่ที่กระพุ้งแก้มหรือในปากหรือที่ลิ้นเรานั่นเองค่ะ ก็จะมีความเจ็บปวดมากเลยนะคะ วันที่ 5 การถนอมอาหารและแปรรูปผลไม้ เมื่อผลิตผลของผลไม้ตามฤดูกาลมีปริมาณเยอะ ผลไม้สดไม่สามารถเก็บไว้ได้นาน อาจจะเน่าเสียทิ้งไปได้ ดังนั้นการแปรรูปผลไม้จึงเป็นการถนอมอาหาร เพื่อช่วยยืดระยะเวลาในการเก็บรักษา หากว่าเรารับประทานผลไม้สดไม่หมด โดยมีหลายวิธีดังนี้ 1. การอบแห้งและการตากแดด ผลไม้อบแห้งเป็นการทำให้ผลไม้มีความแห้งหรือกรอบ โดยใช้การอบ หรือตากแดด สามารถดัดแปลงผลไม้ได้กับหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ขนุน ลำไย อบแห้ง ไปจนถึงกีวี สตรอเบอรี่ กล้วยตากแห้ง หรือกล้วยอบน้ำผึ้งค่ะ การแปรรูปแบบที่2นะคะ ก็คือการกวนหรือทำแยม การทำแยมผลไม้ก็คือการนำผลไม้ที่สุกงอม มากวนในหม้อโดยใช้ความร้อน โดยบางครั้งอาจจะใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปด้วยนะคะ แปรรูปเป็นแยมผลไม้มีรสชาติต่างๆ เช่น แยมส้ม แยมสตรอเบอรี่ แยมสับปะรด หรือว่ากวนแล้วตากให้แห้ง ก็จะมีมะม่วงกวน กล้วยกวน พุทรากวนค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการแปรรูปโดยการทำเป็นน้ำผลไม้บรรจุขวด นำน้ำมาคั้น แล้วนำไปให้ความร้อนเพื่อฆ่าเชื้อ จึงจะทำให้สามารถยืดอายุการเก็บรักษาน้ำผลไม้ไว้ได้ ต่อมาเป็นการดองและแช่อิ่มค่ะ โดยการนำผลไม้สดแช่ในน้ำเกลือหรือน้ำเชื่อม เช่น มะม่วงดอง มะขามดอง องุ่นดอง แต่ผลไม้ดองนี่นะคะ เหมาะสำหรับให้ผู้ใหญ่รับประทานมากกว่า เด็กๆไม่ควรจะรับประทานนะคะ เพราะอาจจะทำให้ท้องเสียได้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 5 วันหรรษาสัปดาห์ที่ 12 หน่วยผลไม้ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย แล้วนำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ